ผู้โลเล ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุแปดอย่างเหล่านี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียสำหรับภิกษุ ผู้ยังบ่จบกิจแห่งการปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงนิพพาน มูลเหตุแปดอย่างอิหยังกันเล่า แปดอย่างคือ 1. ความเป็นผู้พอใจในการเฮ็ดงานก่อสร้าง 2. ความเป็นผู้พอใจในการคุย 3. ความเป็นผู้พอใจในการนอน 4. ความเป็นผู้พอใจในการจับกุมคลุกคลีกัน 5. ความเป็นผู้บ่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย 6. ความเป็นผู้บ่รู้ประมาณในการบริโภค 7. ความเป็นผู้พอใจในการกระทำเพื่อเกิดสัมผัสสนุกสบายทางกาย 8. ความเป็นผู้พอใจในการขยายกิจให้โยกโย่โอ้เอ้เนิ่นช้า ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุแปดอย่างเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียสำหรับภิกษุผู้ยังบ่จบกิจแห่งการปฏิบัติเพื่อลุถึงนิพพาน ภิกษุฮ้องเพลง ภิกษุทั้งหลาย โทษของภิกษุผู้กล่าวธรรมด้วยเสียงขับอันยาว มีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. แม้ตนเองก็กำหนัดยินดีในเสียงนั้น 2. แม้คนอื่นก็พลอยกำหนัดยินดีในเสียงนั้น 3. แม้พวกคหบดีก็พากันยกโทษติเตียนได้ว่า พวกสมณศากยบุตรเหล่านี้ก็ขับเพลง คือพวกเฮาขับเพลงทีเดียวเนาะ ดังนี้ 4. เมื่อภิกษุนั้นยังรู้สึกลุ่มหลงในกระแสเสียงนั้นอยู่ สมาธิก็พังทลาย 5. อนุชนรุ่นหลังสิถือเอาเป็นแบบอย่าง ภิกษุทั้งหลาย โทษของภิกษุผู้กล่าวธรรมโดยเสียงขับอันยาว มีห้าอย่างเหล่านี้แล ผู้มัวแต่อวดฉลาด กัสสปะ เธอจงว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุ จงแสดงธรรมิกถาแก่ภิกษุ กัสสปะ เฮาหรือเธอจะต้องว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุ เฮาหรือเธอจะต้องแสดงธรรมิกถาแก่ภิกษุ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ในเวลานี้ภิกษุทั้งหลาย เป็นคนว่ายาก และประกอบไปด้วยเหตุที่เฮ็ดให้ว่ายากด้วย บ่มีความอดทน บ่ยอมรับคำตักเตือนโดยเคารพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในเรื่องนี้ข้าพระองค์ ยังได้เห็นภิกษุชื่อภัณฑะ ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกของพระอานนท์องค์หนึ่ง และภิกษุชื่ออภิชิกะ ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกของพระอนุรุทธะองค์หนึ่ง กล่าวท้าทายกันด้วยเรื่องวิชาความรู้ว่า มาสิ ภิกษุ สิได้เห็นกันว่าไผจักกล่าวได้มากกว่ากัน ไผจักเว้าได้มากกว่ากัน ไผจักเว้าได้โดนกว่าไผ ดังนี้พระมหากัสสปะ กล่าวทูลขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้รับสั่งให้ ตามโตภิกษุทั้งสองนั้นมาเข้าเฝ้าแล้ว ได้ทรงซักถามภิกษุทั้งสองนั้น ภิกษุทั้งสองนั้นได้ทูลรับว่า ได้เฮ็ดตามการท้าทายกันเช่นนั้นจริงจึงได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งสองย่อมเข้าใจธรรมที่เฮาแสดงแล้ว ว่าเฮาได้แสดงว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพูดท้าทายกันด้วยเรื่องวิชาความรู้อย่างนี้ว่า มาสิภิกษุ สิได้รู้ว่าไผสิเว้าได้มากกว่ากัน ไผสิเว้าได้เพราะกว่ากัน ไผสิเว้าได้โดนกว่าไผดังนี้ ดังนั้นหรือ ภิกษุทั้งสองรูปนั้น ทูลว่า หาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งสองเข้าใจธรรมที่เฮาแสดงแล้ว ว่า หาเป็นอย่างนี้ไม่ ก็มีเรื่องอีหยังเล่าโมฆบุรุษทั้งสองฮู้อย่างไรเห็นอย่างไร ทั้งที่บวชอยู่ในธรรมวินัยที่เฮากล่าวดีแล้วนี้จึงกล้าพูดกล้าท้ายกันและกันด้วยเรื่องวิชาความรู้ว่ามาสิภิกษุ สิได้รู้ว่าไผสิเว้าได้มากกว่ากันไผสิเว้าได้เพราะกว่ากัน ไผสิเว้าได้โดนกว่าไผดังนี้เล่า ภิกษุทั้งสองได้สำนึกโต จึงหมอบลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกล่าวคำขอขมาขอโทษว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความล่วงเกินของข้าพระองค์ได้ล่วงเกินแล้ว เพราะทำตามประสาพาลประสาเขาประสาบ่ฉลาด คือข้อที่ข้าพระองค์ทั้งสองได้บวชอยู่ในธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาค กล่าวไว้ดีแล้วอย่างนี้ กลับมาเว้า ท้าทายกันเสียโดยเรื่องวิชาความรู้ว่ามาสิภิกษุ สิได้รู้ว่าไผสิเว้าได้มากกว่ากัน ไผสิเว้าได้เพราะกว่ากัน ไผสิเว้าได้โดนกว่าไผดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงงดโทษโดยเป็นโทษล่วงเกินของข้าพระองค์ทั้งสอง เพื่อสังวรต่อไปพระเจ้าข้า ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย แน่แล้ว เธอทั้งหลายได้กล่าวถึงความมีโทษ เพราะทำตามประสาพาล ประสาเขา ประสาบ่ฉลาด คือข้อที่เธอทั้งหลายทั้งๆที่ได้มาบวชในธรรมวินัยที่เฮากล่าวไว้ดีแล้วอย่างนี้ กลับมามัวเว้าท้าทายกันด้วยเรื่องวิชาความรู้ว่ามาสิภิกษุ สิได้ฮู้ว่าไผสิเว้าได้มากกว่ากัน ไผสิเว้าได้เพราะกว่ากัน ไผสิเว้าได้โดนกว่าไผดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย แต่เมื่อเธอทั้งหลายเห็นโทษด้วยความเป็นโทษ แล้วทำคืนเสียอย่างถูกระเบียบเช่นนี้ เฮาก็สิงดโทษของพวกเธอทั้งหลายให้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่เห็นโทษด้วยความเป็นโทษแล้ว ทำคืนเสียอย่างถูกระเบียบ แล้วกระทำการสังวรระวังต่อไป อันนั้นย่อมเป็นความเจริญในวินัยของพระอริยเจ้าดังนี้ พระหลวงตา ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่าง หาได้ยาก ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่มีปัญญาละเอียดอ่อนในการรู้จตุราริยสัจหาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นคนมีท่าทางเรียบร้อย หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นคนสดับดับฟังแล้วจำได้มาก หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นธรรมกถึก หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นคนปฏิบัติเคร่งตามวินัย หาได้ยาก อีกพระสูตรหนึ่งพระพุทธองค์ได้กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่เป็นคนว่าง่ายสอนง่ายหาได้ยาก พระหลวงตาที่รับคำแนะนำไปปฏิบัติให้เป็นอย่างดีหาได้ยาก พระหลวงตาที่ยอมรับคำตักเตือนโดยเคารพเอื้อเฟื้อหาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นธรรมกถึกหาได้ยาก พระหลวงตาที่ปฏิบัติเคร่งตามวินัยหาได้ยาก ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างแต่ละหมวดเหล่านี้แลหาได้ยาก พระถูกฆ่า เกสี เฮาก็ฝึกด้วยวิธีละมุนละม่อมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยทั้งสองวิธีประกอบกันบ้าง เช่นเดียวกับท่านฝึกม้าเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าคนผู้นั้นบ่รับการฝึกทั้งสามวิธีนั้น พระผู้มีพระภาคจะทรงทำแก่พวกเขาอย่างไร นายเกสีนักฝึกม้าที่มีชื่อเสียงได้ทูลถาม เกสี ถ้าคนผู้นั้นบ่รับการฝึกด้วยวิธีละมุนละม่อม บ่รับการฝึกด้วยวิธีรุนแรง และบ่รับการฝึกด้วยวิธีทั้งสองบวกกัน เฮาก็ฆ่าเขาเสีย เช่นเดียวกับท่านเหมือนกัน การฆ่าบ่ควรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้ามิใช่หรือพระเจ้าข้า ไฉนจึงรับสั่งว่าเฮาก็ฆ่าเขาเสียกันนี่เล่า จริง เกสี การฆ่าบ่ควรแก่ตถาคต แต่ว่าคนผู้ใดบ่รับการฝึกด้วยวิธีละมุมละม่อม บ่รับการฝึกด้วยวิธีรุนแรง บ่รับการฝึกด้วยวิธีสองวิธีบวกกัน ตถาคตก็บ่นับคนผู้นั้นว่าเป็นคนที่สิพึงว่ากล่าวสั่งสอนต่อไป ทั้งเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายก็บ่นับคนผู้นั้นว่าเป็นคนที่สิพึงว่ากล่าวสั่งสอนด้วย นี่แหละเกสี ข้อที่ตถาคตบ่นับคนผู้นั้นว่าเป็นคนที่สิพึงว่ากล่าวสั่งสอน เทิงเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายก็บ่นับคนผู้นั้นว่าเป็นคนที่จะพึงว่ากล่าวสั่งสอนด้วยนั่น นั่นชื่อว่าเป็นการฆ่าเสียอย่างสนิททีเดียวในวินัยของพระอริยเจ้า นั่นชื่อว่าเป็นการฆ่าเสียอย่างสนิทแน่พระเจ้าข้า นายเกสีทูล ผู้หล่นจากศาสนา ภิกษุทั้งหลาย นักบวชที่บ่ประกอบด้วยเหตุสี่ประการแล้ว ย่อมกล่าวได้ว่าเป็นผู้หล่นจากธรรมวินัยนี้ เหตุสี่ประการอิหยังกันเล่า เหตุสี่ประการคือ 1. ผู้ที่บ่ประกอบด้วยศีล อันเป็นเครื่องไปจากข้าศึก เอิ้นได้ว่าคนหล่นจากธรรมวินัยนี้ สอง ผู้บ่ประกอบด้วยสมาธิ อันเป็นเครื่องไปจากข้าศึก เอิ้นได้ว่าคนหล่นจากธรรมวินัยนี้ สาม ผู้ที่บ่ประกอบด้วยปัญญา อันเป็นเครื่องไปจากข้าศึก เอิ้นได้ว่าคนหล่นจากธรรมวินัยนี้ สี่ ผู้ที่บ่ประกอบด้วยวิมุตติ อันเป็นเครื่องไปจากข้าศึก เอิ้นได้ว่าคนหล่นจากธรรมวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลาย นักบวชที่บ่ประกอบด้วยเหตุสี่ประการเหล่านี้แล เอิ้นได้ว่าเป็นผู้หล่นจากธรรมวินัยนี้